ร้านในกล่อง ร้านในกล่อง
บ่นะ
โอ้
แม่ฉันทำยังว่าหลบหมดคอหามไง โอ้
โอ้
ย จะไปหาลิใกล้บ่ โอ้หลบหมดคอ
ก็เหลี่ยมดีแท้
บาท
เงินมันออกมาทัน
ใช่ โอ้
เท่าไหร่สอง
ของปลอม ของปลอมของปลอมเดี๋ยวลูกการจะไปเช็คไปเช็คมึงก่อนนะมึงกันนะ
จะไปแซงเมืองร้านนะ
ราคาหน้าใบบาทละ6,000
อ่า
หน้าที่ว่า
ของฝากจากไต้หวัน
5 บาท 18,000
แต่สะอ่อนเนาะ
18,000 มาขายได้ 120,000
เท่าไหร่กันปลอม
ป้า
มาจำนี่เนี่ย
ก้อน
เสียดายเสียดาย
เพิ่นยังสลึงบ่
จะสะอ่อนเนาะตะกี้เนาะ
เครื่องนึงอ่ะ
เครื่องสลึงบ่ เปลี่ยนลายก็ได้
ประมาณเครื่องสลึง
หาไปเปลี่ยนลายก็ได้มักลาย
บ่ได้ต้องไต้หวันทั้งกัน แต่สีบ่งามแข็ง
เอาป้าเม่งเด้แต่ลุงศักดิ์ไปไต้หวัน
อ่อนเด้ เออบ่โปงมันแข็ง
บางๆ มึงดูเหล้าอีหยัง เหล้าไต้หวันมาเนี่ย
ไต้หวัน
โอ้แอลกอฮอล์เท่าใดเนี่ย58
8
มันบ่แห้งกว่าเหล้าขาวคุณบ่เนี่ย <laughs> หอมหอมหอม จักเป๊กละ <laughs>
นี่มึงครับ
กินละมุนแต่ว่ารสชาติบ่ละมุน
เอาพี่เพียวแล้วบ่ตุดา ผู้ใดไปเอาหอม โอ้ โอ้ยายบ่
ไผไผไผเต้นสวย ไผเต้นสวยให้20 บาท นั่นแหละเด้อนางเด้อเร็ว <laughs> โอ้ยโอ้ย
ว่ามีปี 2022 แล้วก็เราปี 2023
อันเอายางเราใส่หัวกินน้ำกินหุ่ง ยางขาดเลย
เรานะ เป็นยังไงเรา
เดี๋ยวไม่ได้ไปกินแล้วนะคน
ไม่มีอีกบ่เนี่ย
การลอกคิดเพื่อออกหรือว่าเรา
ขวดละ2,500
เราขาวมันใส่กัน
สองซ้ำเนี่ย หนึ่งสองซ้ำ หนึ่งสองซ้ำเต้นสวยปะเอาเต้นให้ดูหน่อยเดินนางเดินกึ่ง เตะเตะ เตะเตะ อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวานเอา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 
เต้นด้วยเอ็ตุนเต้นไงก่อนเอ็ตุนอ่ะ
เต้นในป่าเบิ่งเนี่ย เอาเต้นในป่าเบิ่งเนี่ยเร็ว นั่นเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ โอ้ยล้มล้มล้ม
ให้เปลี่ยนเขาเยอะด้วย
มิตรอยู่เทาหยวนเหรอไทเปนี่
ว่าไอ้ แต่ว่าไอ้บอร์ดมันอ่ะบอร์ด มันเขียนซื้อเป็นไทเปนะ
ไทเปนี่คือบ่มีเครื่องมีสนามบิน
เราไต้หวันก็เทาหยวนหลังใช้เสื้อไป
บอร์ดไทเปเดี๋ยวนี้มันมีสนามบินอยู่แต่ว่ามันบินภายในประเทศนะ
อย่างที่ลุกไปลุกเนี่ยเนี่ย
ได้น้ำไม่จากแล้วนะ
เนี่ย นี่มันเคยนี่กินน่ะ ฮะ เอาออกมากองเงินตัวไหนเอา เนี่ยก็แจก
ดู ทอดไหม
มาเด้อซอยจุ
นี่เป็นหน้าครับ
เอา
พ่อผมอยากกินก็สี่เลย
นี่บอกว่าแล้วค่อยกินกับบ่เนี่ย
เอาเอาเอา
ตับเมนนี่เนี่ย
ตับบ่นะ
นี่ตับมันตับ
โอ้
ว้าย
เจ้าก็สอน
ตู้ดำต่อยยังตอนใหญ่โพด
<laughs>
เดี๋ยวมาให้ นั่งอ่ะโอ้กินนั่นก็กินเอาเขาไม่กินน่ะ
เนาะอย่าปาก
เออเอาไปเลยไม่แค่
มาแต่ทั้งใดก็กินเลยนะ
น่าได้บ่น้อย
แม่จะถามไอ้หันจะได้สั่งเขาไม่แม่กินไหม
เอามานี่อันนี้มาพร้อมบ่
จากที่มาก็ติไว้ที่เป็นบ้านแล้วบ่ สั่งมาจากไหน
เขาก็สั่งอยู่บ้านเดียว
อยู่เซเว่นมีบ่ บอกเปียสั่ง
มีมีแต่ในไต้หวัน
เป็นได้อ่ะ เราไต้หวัน
โอ้ย58ต้น
58เพิ่น
โอ้ผมมือเด้อนะเด้อเดี๋ยว
ต้มไก่กินนะ ก็อยากรับจากนั้นนะถูกไปไหน มาตื้มอีกสอง
เอ้าอันนี้มันคืองามเลยวะ
อันนี้แหละเราปีกนอกนั้นเป็นเราเขา
ไอ้บ่อ่านมือไอ้บ่มีเสน่ห์ เรียน มาเด้อจูได้อพี่น้องบ้าน รอบดึก
ม่วนแล้วเนาะสู
ซื้อเนื้ออยู่ไสเนี่ย เนื้อไปซื้อเนื้ออยู่ไส
บ้านเตี้ย
บ้านเพียบ่ โอ้ซื้อแต่ไป
มาไว้กิน
เอาโต้ลูก
กินแม่ปองหิว ตัวนาเจะก็บ่กินอย่างเนี้ย ฮะ เอากุ้ง
อันนี้ก็ นี่นะลูก น้ำจิ้มมันตัว เลี้ยงหัวหอมกับว่าซอยเนี่ยเจ้าซอยมันจะบ่ได้ ม่วงกับบ่ปาน
ในอ่าง โอ้ โอ้ คือเฮ็ดเปลี่ยนวะ เดี๋ยว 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 โอ้ เจ้าคือเฮ็ดเปลี่ยนวะ โอ้ นี่เหล้าไต้หวัน
ไม่ได้กินง่ายนี่เนี่ย เบิ่งละ
สาธานีที่มีสองคนตรงนี้ท่านนี่
แผนกซอยอย่างเดียว
ระวัง ระวังนะตู้ดำ ระวังนะตู้ดำเจ้า
เอา ผู้ใดสิคนไปคนน่ะบัดนี้ กูเมาแล้วกูบ่คนแล้วบัดนี้
ยายรวย ตู้ดำ
ไว้กินมื้อแลงก็ได้ เอาไว้กินมื้อเช้าก็ได้
ตู้ดำก็มา ไปครับตรงนี้
นี่แบร์ นี่แบร์
เสือ เสือ จะแล่นแล้วเสือ
เสือ แล่นเลยเด้อ สองโมงเด้อเสือ
อยากแก้แล้ว
แม่กูที่ไหนอีห่าเนี่ย